สวัสดีครับ วันนี้ช่องเดินชมดูเที่ยว เราอยู่กันที่อนุสาวรีย์ของพญาผานอง นะครับ ตัวองค์พญาผานองนะครับ ก็คือเป็นกษัตริย์ที่เคยปกป้องปกครองเมืองน่านเนี่ย อ่าแล้วก็เมืองปัวเนี่ยในสมัยของสุโขทัย นะครับ ซึ่งจะมีอยู่สองพระองค์ นั่นก็คือพญาผานองที่เป็นองค์ปู่ นะครับ ก็จะครองราชย์อยู่เมื่อพศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม แล้วก็พญาผานองที่เป็นองค์หลานนะครับ ก็ครองราชย์อยู่เมื่อ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ก็พญาผานองนะครับ องค์ปู่นะครับ ก็คือเป็นพระโอรสของพระเจ้าเก้าเกื้อน หรือปู่ฟ้าฟื้นนะครับ ก็คือแต่เดิมเนี่ยมีชื่อว่าขุนไสยศ นะครับ สืบเชื้อสายมาจากพญาภูคา เจ้าเมืองภูคาขุนฟ่อนนะครับ ปู่ของพญาผานองเนี่ยก็คือแยกตัวมาตั้งเมืองปัว ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ ตัวปู่ในครองราชย์จนกระทั่งถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ก็สุนคต แล้วก็พระโอรสสองพระองค์ก็คือพระเจ้าไสแล้วก็พระเจ้าการเมืองเนี่ยได้ครองราชย์ต่อมานะครับ ต่อมาเนี่ยพระยาการเมืองเนี่ยก็ได้มีชื่อ พระโอรสนะครับ ตั้งชื่อว่าพระยาผากอง นะครับ ก็ครองราชย์ต่อ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็พระยาผากองผู้นี้ก็เป็นผู้สร้างเมืองน่านที่เวียงกุมบ้านห้วยไคร้ นะครับ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า นะครับ อ่าแล้วก็เชื้อสายของพญาผานองเนี่ยก็คือได้ครองเมืองน่านจนถึงเจ้าผาแสงนะครับ เป็นองค์สุดท้ายก่อนที่ทางเชียงใหม่เนี่ยจะส่งคนมาปกครองเมืองน่านโดยตรง นะครับ ก็ประวัติคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ หากข้อมูลใดตกหล่นหรือผิดพลาดกับผมก็กลับขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ